หอโหวด หอชมเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ด ที่เป็นเครื่องหมายของจังหวัดร้อยเอ็ด นั่นก็คือโหวด และยังสัญลักษณ์ที่แสดงถึงแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองร้อยเอ็ด ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง พร้อมพัฒนาศักยภาพในทุกมิติของจังหวัด เพื่อก้าวสู่ความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม
เป็นจุดอันตรายอีกจุดหนึ่ง อยากจะข้ามไปนาเขาก็เอาเรือเรือเหล็กมาวางไว้อ่าเผื่ออยากจะข้ามไปดูไร่ดูนา
ก็คือถ้าไม่มีฝนเนี่ยมันก็ มันก็ถือว่าปลอดภัยไปแล้วนะครับ
ในทุกๆปีสถานการณ์อุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่ เช่นเดียวกับที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เตรียมความพร้อมโดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินท้องถิ่น
ประสานความต้องการ ของคนในพื้นที่ว่าต้องการอะไรบ้าง ระบบการเอาข้อมูลความเดือดร้อนของตรงนั้นมาหามาให้เจ้าหน้าที่ที่บัญชาการพื้นที่ตรงนั้น แล้วประชุมติดตามสถานการณ์เป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นเลยก็ได้ นะครับ ดูที่ว่าเป็นไง นะครับ หรือถ้ามีโอกาสก็เข้าไปเยี่ยมเยียนสอบถามทุกสุข
ศูนย์ปฏิบัติการนี้จะทำหน้าที่เป็นศูนย์ควบคุม สั่งการ และอำนวยการหลัก โดยระดมสรรพกำลังจากทุกหน่วยงานในการประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆ ในการเตรียมความพร้อม เฝ้าระวัง ติดตาม จัดทำแผนเผชิญเหตุ เตรียมการระบายน้ำ การแจ้งเตือนอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นทุกเช้าวันพุธกับการเดินทางของผักที่กำลังจะไปส่งเข้าโครงการอาหารกลางวันที่โรงเรียน
ถือว่าเป็นการสนับสนุน อาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนหนองบัวประชาสรรค์ และทำให้นักเรียนนั้นได้รับอาหารกลางวันที่ปลอดสารพิษ
จากนั้นก็จะนำไปส่งให้กับทางโรงพยาบาลโพนทรายต่อค่ะ ทุกวันพุธทางโรงพยาบาลจะให้บริการคลินิกผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิต จึงได้จัดพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นตลาดสีเขียว เพื่อจำหน่ายผลผลิตปลอดสารพิษของกลุ่มสมาชิกจากศูนย์เรียนรู้บ้านหนองบัวดอนต้น โดยกอรมนจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมบูรณาการกับทางกศน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ ให้เป็นศูนย์กลางการจัดการเรียนรู้และเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ที่นี่ป่าชุมชนดงทำเลดอนใหญ่ บ้านหนองบัว ตำบลช้างเผือก อำเภอสุวรรณภูมิ นับเป็นป่าชุมชนเก่าแก่ และเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยเฉพาะไม้พยุง ไม้ยืนต้นหายาก และมีมูลค่าสูง จึงเป็นที่หมายปองของกลุ่มลักลอบตัดไม้
เมื่อนั้น ที่จริงเขาเขาวางแผนเหตุเหตุงาน นะครับคือคือฝังคลิป จี พี เอส ไว้นี่เรียกว่า ตีสี่ผู้เขาเวียนอยู่ในบ้านโทรมาหาผมมาประท่านไม่หมายเลขเก้าสอง อ่าเคลื่อนจากป่าไปแล้ว ผมก็เลยโทรแจ้งตำรวจโทรหาผมกลับโทรหากรมน เมื่อนั้นคือเอิญร่วมพ้น
มาซักซ้อมมาดูมาดูภาพมาดูทำความเข้าใจ
เออ เออ
ว่ามันอยู่จุดไหนกันแน่
หลังจาก จับผู้กระทำความผิดได้ตำรวจก็ก็ก็ไม่หยุดคืออย่างโยกย้ายมาคดีที่ผ่านมาผ่านมาผ่านมา เป็นคนกลุ่มเดียวกันหมดได้หมดทั้งสามคดีที่เราไปแจ้งหลังจากที่ ที่เคสนี้ออกไป ป่าก็สงบคนที่เข้าวินก็ได้ ได้พักผ่อน
ถึงแม้ว่าป่าสงบลง หากแต่เหล่าอาสาพิทักษ์ป่าก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนทั้งในเวลากลางวัน และในยามค่ำคืน
แต่ผมเชื่อแรกๆว่าการดูแลป่านี่คือชุมชนเป็นหลัก เป็นพลังหลักการร่วมมือกับภาครัฐ ป่าถูกป่าบ่ถึงทำลาย
เวลามีกิจกรรมเราก็จะดึงเยาวชนนะให้เขาได้สัมผัสแล้วก็พาเขาศึกษาป่า ในในในชีวิตประจำวันก็คือ พอแม่มาเขาก็มาอยู่แล้ว นะคะ ก็มาซึมซับ
ความสำเร็จของการจัดการป่าชุมชนดงทำเล ดอนใหญ่ เกิดขึ้นจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของสมาชิกในชุมชน ที่มีจิตสำนึกในความรัก ความศรัทธา ความหวงแหนในผืนป่า
ถ้าพี่น้องประชาชนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ก็จะสามารถทำให้ประเทศเราหรืองานต่างๆสำเร็จ เป็นการยั่งยืนและระยะยาวครับ
และนี่คือพลังแห่งการขับเคลื่อนที่ทางกอรมนจังหวัดร้อยเอ็ด มุ่งสร้างความสุข มั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนให้กับประเทศอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคต กอรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่